สวัสดีครับ วันนี้ คิวแม็ก เคล็ดไม่ลับขอเสนอตอน การเลือกใช้ปุ๋ยสำหรับต้นทุเรียนเล็ก จะเห็นว่าในปีนี้เรามักจะพบแปลงทุเรียนปลูกใหม่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ และ Mr.Qmax จะมีตัวช่วยในการบำรุงต้นทุเรียนเล็กอย่างไร ไปดูกันเลยครับ สำหรับต้นทุเรียนเล็กนะครับ ทาง คิวแม็ก ได้ให้ความสำคัญกับการเลือกใช้ปุ๋ยเป็นอย่างมากก็เพื่อ หนึ่ง เสริมสร้างระบบรากใหม่ที่สามารถดูดซึมปุ๋ยได้ดีทำให้ต้นทุเรียนเล็กโตไว สอง การสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับต้นทุเรียน เพื่อไม่ให้เหมาะกับการเกิดโรค สาม การเติมอาหารหรือการบำรุงทางใบ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นทุเรียน แล้วทาง คิวแม็ก มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ให้ต้นทุเรียนลุงโตไวไหมครับ ครับ ต้องมีอยู่แล้วแน่นอน เริ่มจากทาง คิวแม็ก เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ คิวแมน แปดสามสาม มีอินทรีย์วัตถุสูง ช่วยบำรุงต้นทุเรียนให้โตไว ดินดี ยอดไหล แตกใบสม่ำเสมอ ถ้าหากใช้ร่วมกับ ซีเกตแม็ก จะช่วยปรับสภาพดินให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ต้นทุเรียนเล็กแข็งแรง ใบหนา ลดอาการใบไหม้ และการเข้าทำลายของแมลงต่างๆได้ดี เหมาะสำหรับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ครับ แบบนี้ต้องใช้ปุ๋ยเยอะมากๆเลยนะสิครับ ไม่เลยครับ ผลิตภัณฑ์ คิวแมน แปดสามสาม กับ ซีเกตแม็ก ของเราใช้น้อยแต่ได้ประโยชน์ทุกเม็ดครับ อัตราแนะนำอยู่ที่อายุ หนึ่ง ปีใช้อัตรา หนึ่งร้อย กรัมต่อต้น อายุ สอง ปีใช้อัตราอย่างละ สองร้อย กรัมต่อต้น อายุ สาม ปีใช้อัตราอย่างละ สามร้อย กรัมต่อต้น อายุ สี่ ปีใช้อัตราอย่างละ สี่ร้อย กรัมต่อต้น ควรใช้อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อปี ในระยะที่ใบทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อนนะครับ ดีเลยครับแบบนี้ ถ้าลุงสนใจปุ๋ยเคมีพอจะมีปุ๋ยตัวไหนแนะนำลุงไหมครับ หากคุณลุงสนใจปุ๋ยเคมีเราขอแนะนำ Growit จี อาร์ สิบเจ็ด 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 ปุ๋ยคุณภาพจากจอร์แดนของเราเลยครับ ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคลอไรด์ซึ่งคลอไรด์สำหรับรากทุเรียนไม่ค่อยถูกกันมากนัก เนื่องจากคลอไรด์ทำให้รากทุเรียนอ่อนแอ มีการเข้าทำลายของโรคและเชื้อราทางดินได้ง่าย Growit จี อาร์ สิบเจ็ด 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 นี้จะช่วยให้คุณปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นปุ๋ยที่มีค่า พี เอช เป็นกลาง พืชสามารถดูดกินได้ไว มีธาตุอาหารครบทุกเม็ด ไม่มีฟิลเลอร์ส่วนการหว่านยังสามารถหว่านกระจายได้สม่ำเสมอเนื่องจากปุ๋ยชนิดนี้เป็นเม็ดแบบ compaction นั่นเองครับ ทาง คิวแม็ก เราขอแนะนำอัตราการใช้ Growit จี อาร์ สิบเจ็ด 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 สำหรับต้นทุเรียนเล็กอายุระหว่าง หนึ่งถึงสี่ ปีอยู่ที่ต้นทุเรียนอายุ หนึ่ง ปีใช้อัตรา หนึ่งร้อย กรัมต่อต้น ต้นทุเรียนอายุ สอง ปีใช้อัตรา สองร้อย กรัมต่อต้น ต้นทุเรียนอายุ สาม ปีใช้อัตรา สามร้อย กรัมต่อต้น ต้นทุเรียนอายุ สี่ ปีใช้อัตรา สี่ร้อย กรัมต่อต้น โอ้โห ดีจังเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ สาม ปีครึ่ง ทุเรียนสวนของลุงคงมีผลผลิตแล้วแน่ๆเลย และนี่ก็เป็นเคล็ดไม่ลับที่ทาง Q Max นำมาฝากในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามทางเพจเราได้เสมอนะครับ Mr.Qmax ต้องไปก่อนนะครับ แล้วจะนำเคล็ดไม่ลับมาฝากใหม่นะครับ สวัสดีครับ